สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกว่านสี่ทิศค่ะ ง่ายแล้วก็ประหยัดริบบิ้นนะคะ วันนี้จะใช้ริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปนะคะ ที่ความยาวนะคะ วันนี้ใช้สีเหลืองทอง วันนี้ใช้สีเหลืองทองทั้งหมดสี่เส้นนะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ ความยาวอยู่ที่เส้นละยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะ จากตรงนี้ถึงตรงรอยที่พับไว้ก็คือแปดเซนติเมตรครึ่งค่ะ พับลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็วางลงไปเลยค่ะ จับเส้นที่หนึ่งมาเป็นฐานค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาก็คือเส้นที่สองนะคะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบน เราเอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นต่อมาก็คือเส้นที่สามค่ะ เราเอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายจับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือสอดผ่านเส้นที่หนึ่งเข้ามาค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วให้เรานะคะ ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้ให้กว้างๆค่ะ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเป็นการใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ หลังจากนั้นบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางด้านซ้ายนะคะ ริบบิ้นของเรานะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เริ่มจากเส้นนี้นะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ เสร็จแล้วให้เราบิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกมาทางด้านซ้ายเราดึงออกมาค่ะ ต่อมาให้เราเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เสร็จแล้วให้เราพับปลายริบบิ้นกลับลงมานะคะ หลังจากนั้นให้บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นให้ชี้ออกมาทางด้านซ้าย เราดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ เราพับปลายริบบิ้นกลับลงมานะคะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ หลังจากนั้นให้เราดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมานะคะ เส้นนี้ให้เราจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เราพับปลายริบบิ้นกลับลงมานะคะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ หลังจากนั้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ ให้เราดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เริ่มจากเส้นที่อยู่จากทางด้านซ้าย เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเรา ให้จับพาดเฉียงขึ้นไปค่ะ หลังจากนั้นให้จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ม้วนเส้นริบบิ้นนะคะ ปลายเส้นริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราจะสอดลงไปที่กลีบดอกนี้หรือใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกมาด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ ต่อมาเส้นที่เราจะทำเส้นต่อมาก็คือเส้นที่ชี้มาทางด้านซ้ายค่ะเอาเส้นนี้หลบมา เส้นริบบิ้นที่เราทำให้จับขึ้นไปค่ะ เราพับปลายริบบิ้นกลับลงมา หลังจากนั้น ม้วนที่ปลายเส้นริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้หรือใต้ล่างเส้นนี้นะคะ ปลายริบบิ้นเราจะทะลุออกไปด้านล่างนะคะนี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาที่เราจะทำก็คือเส้นที่ชี้มาทางด้านซ้ายเอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เราจับปลายริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมา ม้วนเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะหรือใต้ล่างเส้นนี้นะคะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ขั้นตอนต่อมาคือเส้นนี้ค่ะ เส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ จับที่ปลายริบบิ้นม้วนเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้นะคะ เส้นริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างค่ะนี่ค่ะดึงออกมานะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะ ทำให้กลีบดอกเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือเนี่ยค่ะเส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราเนี่ย ดันขึ้นไปค่ะนี่ค่ะ เส้นที่สองค่ะเส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราเนี่ยดันปลายริบบิ้นขึ้นมาค่ะ ต่อมาเป็นเส้นที่สามค่ะเส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราให้ดันขึ้นมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะให้เราพลิกกลับด้าน ริบบิ้นที่อยู่ทางด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นที่อยู่ทางขวามือสอดมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นที่อยู่ทางด้านล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นที่อยู่ทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับนะคะนี่ค่ะ หลังจากนั้นตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ